สวัสดีค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งสวนจ้า เบิ่งสวนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องแฟนเพจสาวน้อยเมืองยโสจ้า พี่น้องข่อยสิเอาให้หมู่เจ้ามาเบิ่งอันนี้ นี่ บักฮุ่งเตี้ยพันธุ์นี่เอามาแต่ยโสจ้า เบิ่งเนี่ยเป็นดอกกันเด้อพี่น้อง เห็นบ่เห็นบ่จ้า เตี้ยอีหลีบ่คะสิบ่ได้นอนเก็บเอาติคะเนี่ย พี่น้องป้องปาย พันธุ์เนี่ยมาแต่ยโสจ้า มีหลายต้นเด้อพี่น้อง อันนี้ต้นหนึ่ง นี่ต้นหนึ่ง ใบกะเพราก็หลายหลายคุณ ต้นกะเพรา ขึ้นธรรมชาติจ้ะ นี่มาเฮ็ดอยู่หม่อง อ่า ติดแดน ติดแดนเขาเจ้า นี่ปลูกไว้อีกสี่ต้น หนึ่ง สอง สี่ อันนี้สองต้น สาม สี่ต้น เบิ่งต้นนี่สิเป็นดอกยัง หูบ่ว่าพันธุ์นี่ตุข่อยเอามาแต่ไส อ่า ปีนั่น พระเทพจ้ะ พระเทพเสด็จไปอยู่บ้าน บ้านยโสที่ว่าบ้านข่อยมันเป็นโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นพวกเกี่ยวกับเกษตรกร พวกเกษตรต่างๆนานาเพิ่นก็เอาพันธุ์พันธุ์พืช ไปแจกอันชาวบ้านจังซี่นะ เพิ่นก็ไปแจก เพิ่นเอาเม็ดมะละกอเตี้ยเนี่ย เอาบักฮุ่งเตี้ยเนี่ยไปให้พ่อข่อยเอาให้สิบ สิบเม็ด พ่อข่อยปลูกได้สองต้น อุ้ยดกคักอยู่ยโสก็ดกดก บาดนี้ข่อยก็เลยเอาพันธุ์ เอาหน่วยสุกมันน่ะ มา มา มาปากน้ำเอามาให้ปู เอามาให้ปูเพาะนี่เห็นบ่ได้ได้บักหลายหนึ่ง เอามาสองหน่วย ได้บักหลายต้นหนึ่งพี่น้อง นี่ท่านเตี้ยนี่ก็เริ่มออกดอกกันได้นี่ เบิ่งเนี่ยต้นซ้ำนี่ สิบ่ได้นอนเก็บติคะ อันนี้ ต้นอินทผลัมพี่น้อง เอาลองมาปลูกเบิ่ง อันนี้ต้นมะเขียบ <laughs> มะเขียบบ้านนี่แหละจ้าเอาพืชพันธุ์มาแต่ยโสคือกัน เนี่ย นี่ต้นหนึ่ง อินทผลัม เอามาปลูก พี่น้อง กล้วยกล้วย อันนี้กล้วยอะไรไม่รู้ พ่อเขาปลูก เอามาใส่น้ำกัน อันเนี้ย ก็เอา อันนี้ก็เอามาแต่ยโสพันธุ์เอามาแต่ยโสกินแล้วก็มาเพาะ เพาะแล้วก็มาปลูกมะม่วง อันนี้ต้นนี้จ้ะ ก็สิมีใบกะเพราขึ้นแซมๆนี่ก็คือกัน ต้นบักนาวบักกูดนะจ๊ะ นี่มะละกออีกต้นหนึ่ง เป็นหน่วยละจ้า พี่น้อง ต้นบ่สูงเด้อนี่เห็นบ่ อ่า ต้นบ่สูงจ้า อันนี้พริก หมู่บ้านมาเก็บ อันนี้เก็บบ่ทันเบิดปานใด นะจ๊ะ อันนี้พริก อันนี้พริกกะเหรี่ยง พริกเม็ดขาวๆนี่พริกกะเหรี่ยง ก็ยังดกๆอยู่ เก็บบ่ทันเบิดให้มันแก่ซะก่อน อันนี้พริกขี้หนูสวน เห็นบ่
เสลี่ยงนะสองต้น
อันนี้พริก พริก อ่า อันนี้ก็พริกอิหยังกับพริกกะเหรี่ยง เอ้ย อันต้นนี้เก็บยังบ่เมื่อวานลืมเก็บเม็ดขาวๆ นี่บักพริก บักพริกกะสิมีเม็ดแซมๆอยู่หลายๆยังเก็บบ่ทันได้เบิดอยู่ เดี๋ยวมื้อเดี๋ยวกลับมาจากโรงพยาบาลยังสิมาเก็บนะจ๊ะ แล้วก็มีมะละกอ นี่มะละกอเตี้ย มีหลายต้นจ้า อันนี้มะละกอ อันนี้ซอยไปเมื่อวาน เมื่อวานเอาไปตำแล้วหน่วยหนึ่ง อันนี้ต้นใหญ่ต้นสูง นี่นี่ต้นมันสูง คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ได้อพี่น้องปองไปสุผู้สุคนเอามาเบิงพาผู้พาพาหมู่พาเพื่อนมาเบิงสวนจ้า บ๊ายบายจ้า